รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จีนแจ่มจ้าน สำหรับในสัปดาห์นี้ค่ะทุกคนเพชรก็เอาคำศัพท์ในหมวดของยานพาหนะค่ะมาฝากทุกคนนะคะยานพาหนะนะคะเวลาที่เราจะเดินทางไปที่ไหนใช่ไหมคะเราก็จะต้องโดยสารรถนะคะหรือว่าบางทีเราอาจจะขี่จักรยานหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์กันไปใช่ไหมคะวันนี้เพชรก็เอาคำศัพท์ยานพาหนะเหล่านี้มาฝากกันเต็มๆเลยค่ะถัดไปค่ะยังไม่หมดนะคะเป็นยานพาหนะที่ยาวมากๆและเราก็คงขับเองไม่ได้นะคะ <laughs> นั่นก็คือรถไฟนะคะรถไฟฟ้าใต้ดิน BTS สวัสดีค่ะ大家好欢迎大家观看จีนแจ่มจ้านกลับมาเจอกับเพชรและรายการจีนแจ่มจ้านกันอีกแล้วนะคะโหเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะเราได้คุยกับแหวนกันไปนะคะได้คำศัพท์ภาษาจีนมามากมายเลยนะคะที่เกี่ยวกับการบอกรูปลักษณ์ของคนนะคะทุกคนยังจำกันได้อยู่ไหมโอ้ สำหรับในสัปดาห์นี้ค่ะทุกคนเพชรก็เอาคำศัพท์ในหมวดของยานพาหนะค่ะมาฝากทุกคนนะคะยานพาหนะนะคะเวลาที่เราจะเดินทางไปที่ไหนใช่ไหมคะเราก็จะต้องโดยสารรถนะคะหรือว่าบางทีเราอาจจะขี่จักรยานหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์กันไปใช่ไหมคะวันนี้เพชรก็เอาคำศัพท์ยานพาหนะเหล่านี้มาฝากกันเต็มๆเลยค่ะเรามาเริ่มกันที่พาหนะที่มี2ล้อกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคนพาหนะที่มี2ล้อนะคะเริ่มกันที่ง่ายๆเลยก็คือจักรยานค่ะคำว่าจักรยานนะคะภาษาจีนคือคำว่า自行车自行车จักรยานนั่นเองค่ะ自行车จักรยานนะคะ ถัดไปค่ะมีจักรยานก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์นะคะมอเตอร์ไซค์เนี่ยภาษาจีนพูดว่า摩托车摩托车อีกรอบหนึ่งนะคะ摩托车摩托车รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ตัวถัดไปค่ะเป็น2ล้อเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยหาไม่ค่อยได้ในประเทศไทยเลยนะคะแต่ที่ประเทศจีนเนี่ยเขาใช้กันเป็นปกติเลยนะคะนั่นคือคำว่าเตียนตงเชอ เตียนตงเชอแปลว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ขึ้นรูปให้ทุกคนเห็นเลยนะคะ เตี้ยนตงเชอหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นคันเล็กๆนะคะ แล้วก็ไม่ใช้น้ำมันค่ะ แต่ว่าเขาใช้ไฟฟ้าค่ะทุกคน ตอนนี้เพชรอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่จีนเนี่ย เรียกได้ว่าต้องมีเตี้ยนตงเชอติดตัวกันไว้เลย เวลาที่เขาจะเดินทางนะคะ อยู่ในรั้วมหาลัย จากหอพักนะคะ ไปตึกเรียน เขาก็จะขี่เตี้ยนตงเชออันนี้นะคะ ไปทั่วเลยนะคะ เตี้ยนตงเชอสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็ได้รู้ยานพาหนะที่มี2ล้อกันแล้วนะคะ เวลาเราอยากจะพูดนะคะว่าฉันขี่ ยานพาหนะที่มี2ล้อแบบนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า我骑我骑แปลว่าฉันขี่นะคะคำว่าฉีตัวนี้แปลว่าขี่ค่ะ ฉันขี่จักรยานก็จะพูดว่า我骑自行车我骑自行车ถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่าฉันขี่จักรยานไป ฉันขี่จักรยานไป อย่างเช่นมีคนถามว่าเธอไปโรงเรียนยังไง อ๋อ ฉันขี่จักรยานไป ฉันขี่จักรยานไป เราก็แค่เติมคำว่า去ไปที่ท้ายประโยคค่ะ เป็น我骑自行车去我骑自行车去ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ โครงสร้างภาษาจีนเนี่ยคล้ายกับภาษาไทยมากเลยค่ะ เรียงประโยคมาแทบจะเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แค่ทุกคนรู้คำศัพท์ค่ะ เราก็สามารถเอามาเรียงประโยคให้กลายเป็นภาษาจีนได้แล้วถัดไปค่ะ ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไป ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็จะพูดว่า我骑摩托车去我骑摩托车去ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไป ถัดไปค่ะ เป็นจักรยานไฟฟ้า หรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่คนจีนใช้กันเยอะๆเลยเนี่ย เรียกว่าเตียนตงเชอถูกไหมคะ เตียนตงเชอฉันขี่ จักรยานไฟฟ้าไป แล้วก็จะพูดว่า我骑电动车去我骑电动车去ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปนั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะ เรามาที่ยานพาหนะที่มี4ล้อกันบ้างนะคะ4ล้อตัวแรกค่ะ แน่นอนเป็นคำง่ายๆเลยคือรถยนต์ทั่วๆไปเลยนะคะ รถยนต์ค่ะ ภาษาจีนคือคำว่า汽车汽车汽车แปลว่ารถยนต์นะคะ รถยนต์汽车คำว่า汽ตัวแรกนะคะ汽แปลว่าแก๊สค่ะ แก๊สนะคะ บวกกับคำว่า车车ตัวเดียวแปลว่ารถค่ะ汽车รวมกันก็คือรถที่ต้องเติมแก๊สนะคะ汽车รถยนต์นั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะเป็นรถสาธารณะบ้างนะคะ รถสาธารณะ รถแท็กซี่ค่ะ รถแท็กซี่นะคะ จะใช้คำว่า出租车出租车อีกรอบนึงนะคะ出租车รถแท็กซี่ค่ะ คำว่าชูนะคะชูตัวแรกแปลว่าออกค่ะชูออก จูจูตรงกลางแปลว่าเช่าค่ะ และสุดท้ายเชอค่ะเชออย่างที่เพชรบอกไปเมื่อสักครู่เลยคำว่าเชอแปลว่ารถนะคะชูจูเชอ ชูจูเชอแปลตรงตัวเนี่ยก็จะแปลว่ารถที่เช่าออกมาขับ รถที่เช่าออกมาขับก็คือแท็กซี่นั่นเองค่ะชูจูเชอแท็กซี่นะคะ ถัดไปค่ะยังเป็นรถสาธารณะอยู่นะคะนั่นก็คือรถเมล์ค่ะรถเมล์นะคะภาษาจีนใช้คำว่า公共汽车公共汽车สี่พยางค์นะคะคำว่า公共公共แปลว่าสาธารณะค่ะ公共และคำว่า汽车汽车ที่เพชรบอกไปแล้วเนาะแปลว่ารถยนต์ใช่ไหมคะ公共汽车รถยนต์สาธารณะก็คือรถเมล์หรือรถประจำทางนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเราจะบอกว่าฉันนั่งรถยนต์ไปฉันนั่งแท็กซี่ไปฉันนั่งรถเมล์ไปนะคะเราก็จะพูดว่า我坐ได้ค่ะ我坐แปลว่าฉันนั่งนะคะแล้วก็ตามด้วยยานพาหนะและลงท้ายด้วยคำว่า去นะคะฉันนั่งรถยนต์ไป我坐汽车去我坐汽车去ฉันนั่งรถยนต์ไป ถัดไปค่ะคำถัดไปคือคำว่าแท็กซี่ฉันนั่งแท็กซี่ไป我坐出租车去我坐出租车去ฉันนั่งรถแท็กซี่ไป ถัดไปค่ะฉันนั่งรถเมล์ไป我坐公共汽车去我坐公共汽车去ฉันนั่งรถเมล์ไป เราได้รถ2ล้อไปแล้วนะคะรถ4ล้อไปแล้วถัดไปค่ะยังไม่หมดนะคะเป็นยานพาหนะที่ยาวมากๆและเราก็คงขับเองไม่ได้นะคะ <laughs> นั่นก็คือรถไฟนะคะรถไฟฟ้าใต้ดิน BTS นะคะหรือว่า เกาเถี่ยนะคะมาดูกันดีกว่านะคะตัวแรกค่ะคือรถไฟค่ะคำว่ารถไฟนะคะภาษาจีนคือคำว่าหัวเชอ หัวเชอ คำว่าหัวนะคะหัวแปลว่าไฟค่ะ บวกกับคำว่าเชอเชอที่แปลว่ารถหัวเชอหัวเชอรถไฟนั่นเองหัวเชอรถไฟนะคะ ถัดไปค่ะรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะภาษาจีนพูดว่าตี้เถี่ย ตี้เถี่ย ตี้เถี่ยรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะคำว่าตี้ ตี้ตัวแรกนะคะแปลว่าพื้นดินค่ะพื้นดินนะคะตี้ บวกกับคำว่าเถี่ยเถี่ยตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าเหล็กค่ะ เหล็กนะคะตี้เถี่ย รวมกันก็แปลประมาณว่า เหล็กที่อยู่ในดิน <laughs> เหล็กที่อยู่ในดินก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองค่ะตี้เถี่ยตี้เถี่ยนะคะรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ ถัดไปค่ะเป็นรถไฟลอยฟ้าบ้างนะคะรถไฟลอยฟ้าหรือที่บ้านเราเนี่ยเรียกว่า BTS ใช่ไหมคะ BTS หรือรถไฟลอยฟ้านะคะเราจะพูดว่าชิงกุ๋ย ชิงกุ๋ย ชิงกุ๋ยรถไฟลอยฟ้าค่ะหรือที่บ้านเราเรียกว่า BTS นั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะยานพาหนะอีกตัวหนึ่งนะคะที่บ้านเราไม่มีแต่มีที่ประเทศจีนค่ะตัวนี้ค่ะเรียกว่าเกาเถี่ย เกาเถี่ย คำว่าเกานะคะเกาแปลว่าสูงส่วนเถี่ยเถี่ยตัวนี้ตัวเดียวกับตี้เถี่ยเลยนะคะเถี่ยแปลว่าเหล็กเกาเถี่ยเหล็กที่อยู่สูงๆเกาเถี่ยคืออะไรนะคะเกาเถี่ยของประเทศจีนเนี่ยคือรถไฟความเร็วสูงค่ะที่จะสามารถวิ่งไปได้ทั่วประเทศจีนเลยนะคะไปต่างจังหวัดก็ได้เหมือนกันไม่ได้วิ่งแค่อยู่ในจังหวัดเดียวนะคะ ถ้าอยากจะไปที่ไหนนะคะนั่งเกาเถี่ยไปได้เลยค่ะเป็นรถไฟความเร็วสูงของจีนนั่นเองเกาเถี่ยนะคะใครที่มีโอกาสได้ไปประเทศจีนนะคะลองหาโอกาสไปนั่งเกาเถี่ยดูนะคะเร็วแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันนั่งรถไฟไปฉันนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปฉันนั่งรถ BTS ไปฉันนั่งเกาเถี่ยไปอ่ะพูดว่ายังไงบ้างมาทวนกันอีกสักครั้งค่ะฉันนั่งรถไฟไป我坐火车去我坐火车去ฉันนั่งรถไฟไป ถัดไปค่ะฉันนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไป ฉันนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไป我坐地铁去我坐地铁去ฉันนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไป ถัดไปค่ะฉันนั่งรถ BTS ไปหรือฉันนั่งรถไฟลอยฟ้าไปก็จะพูดว่า我坐轻轨去我坐轻轨去แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะฉันนั่งเกาเถี่ยไปเราก็จะพูดว่า我坐高铁去我坐高铁去นั่นเองค่ะยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดเพชรมีอีก2คำมาฝากกันด้วยนะคะเป็นยานพาหนะเหมือนกันนะคะตัวแรกเลยค่ะคือคำว่าฉวน ฉวน ฉวนตัวนี้แปลว่าเรือค่ะ เรือนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ลอยขึ้นฟ้าเลยนะคะลอยขึ้นฟ้าเลยก็คือเครื่องบินนะคะเครื่องบินคือคำว่าเฟจี เฟจีแปลว่าเครื่องบินค่ะ คำว่าเฟยนะคะเฟยของเฟยจีตัวนี้เนี่ยเฟยแปลว่าบินค่ะเฟยบินและลงท้ายด้วยคำว่าจีจีแน่นอนค่ะทุกคนเคยได้เรียนรู้กันไปเมื่อ EP ก่อนๆแล้วเนาะคำว่าจีตัวนี้ค่ะแปลว่าเครื่องเฟยจีบินเครื่องเฟยจีเครื่องบินนั่นเองค่ะเฟยจีเครื่องบินฉันนั่งเครื่องบินไปฉันนั่งเครื่องบินไปก็จะเป็น我坐飞机去我坐飞机去หรือฉันนั่งเรือไปฉันนั่งเรือไปก็จะเป็น我坐船去我坐船去ฉันนั่งเรือไปนั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราได้คำศัพท์ยานพาหนะไปเยอะมากเลยค่ะทุกคน ทันกันไหมคะ ถ้ายังไม่ทันไม่เป็นไรค่ะเรามาทวนคำศัพท์ยานพาหนะกันอีกสักครั้งดีกว่านะคะ ตัวแรกเลยค่ะเป็นยานพาหนะ2ล้อกันก่อนนะคะจักรยานค่ะ自行车自行车รถมอเตอร์ไซค์ค่ะรถมอเตอร์ไซค์摩托车摩托车ถัดไปค่ะ รถจักรยานไฟฟ้านะคะหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคือ电动车电动车นะคะถัดไปค่ะเป็น4ล้อบ้างนะคะ4ล้อตัวแรกค่ะรถยนต์คือ汽车汽车ถัดไปค่ะรถแท็กซี่นะคะ出租车出租车รถแท็กซี่นะคะถัดไปค่ะรถเมล์ค่ะรถเมล์คือ公共汽车公共汽车ยังไม่หมดนะคะเป็นรถที่มีขนาดยาวๆบ้างค่ะรถขนาดยาวๆเลยนะคะรถไฟค่ะ火车火车รถไฟนะคะถัดไปค่ะถัดไปคือ รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ地铁地铁รถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ รถไฟลอยฟ้าหรือ BTS นะคะเรียกว่าชิงก๋วย ชิงก๋วย ตัวสุดท้ายค่ะก็คือเกาเถี่ยเกาเถี่ยหรือรถไฟความเร็วสูงของประเทศจีนนั่นเองค่ะ อีก2ตัวที่แถมให้ค่ะเรือค่ะทุกคนเรือคือฉวนฉวนและเครื่องบินค่ะเครื่องบินคือไฟจีไฟจีเครื่องบินค่ะโอ้โหวันนี้ได้คำศัพท์ยานพาหนะไปเยอะมากๆเลยนะคะ你们记住了吗记住了吗จำกันได้แล้วหรือยังเอ่ย你们别忘记复习一下哦ทุกคนอย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้ค่ะเพชรและรายการจีนแจ่มจ้านก็เอาความรู้ดีๆมาฝากกันแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์ถัดไปจะเป็นความรู้ภาษาจีนเรื่องอะไรติดตามกันถัดไปด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เพชรและรายการจีนแจ่มจ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะเจเจียน